สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงโค้ดการแสดงผลการจองห้องประชุมนะครับแบบแสดงไฮไลท์ตามวันเวลานะครับซึ่งในหน้านี้ก็จะเป็นโค้ดที่ใช้งานกับอเลนะครับได้สร้างอเลห้องแล้วก็อเลการจองไว์ ไม่ได้พูดถึงในส่วนของการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าถ้าจะใช้ฐานข้อมูลนั้นต้องปรับตรงไหนบ้างนะครับก็มีแค่ในส่วนของ o o o n i นะครับที่ต้องมีฟิว Start Time ก็ e n น Entime กับ Title ที่แสดงชื่อหัวข้อนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งคือ Room นะก็คือ มีฟิล์ ID แล้วก็ Name เก็บแค่2อย่างนะครับในเบื้องต้นสำหรับโคนนี้นะครับส่วนเวลานั้นก็ฟิกไว้ที่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับในท้ายบทความนะครับก็ได้มีการแนะนำนะครับวิธีการใช้งานกับฐานข้อมูลแต่ว่าก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือ แสดงตามวันที่นะครับไม,ไม่ได้แสดงตามห้องประชุมนะครับตรงนี้ก็ส่วนของด้านหน้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นวันที่แต่ในบทความนี้ส่วนของด้านหน้าจะเป็นห้องประชุมนะครับก็คือมันฟิกไว้ว่าดูแค่ของวันที่ไหนเท่านั้นนะครับแต่อีกรายการหนึ่งก็คือดูว่า ในแต่ละวันนะครับมีมีจองในช่วงเวลาไหนบ้างก็มาใช้คล้ายๆกันนะครับตรงนี้สามารถใช้แทนกันได้ด่นเลยผมจะดาวน์โหลดโค้ดก่อนนะครับพอโค้ดตรงนี้ซินแทซไฮไลท์ลเลอรๆนะเพรไม่ได้ใช้แล้ว โค้ดผมเก็บไว้ใน Google Drive นะครับมีคัดลอกไปใช้เลยก็ได้สร้างสายชื่อ Booking Room by p วางโคลดลงไปนะครับ Encoding ตรงนี้ถ้าใช้รถแพทพัดพัดเราก็ต้องเปลี่ยน Encoding เ,เป็น UTF-8 แล้วนะเม่งกันตอนวางลงมาก็ภาษาไทยเปียนนะนี่คือข้อมูลที่ดึงมาจากอะเลนะครับก็แสดงผลตามช่วงเวลา ทีนี้ในส่วนของการดึงม,มาจากฐานข้อมูลทํำยังไงนะครับก็เขียนคิว u r ไปเลยครับคนอื่นเลยต้อง include ส่วนของการ connect ฐานข้อมูลก่อนนะครับไฟล์ชื่อ connect มายถึงอะงตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราใช้ host อะไรพอร์ตอะไรนะครับ user รหัสผ่านแล้วก็ชื่อฐานข้อมูล อนนี้คอนเนคเรียบร้อยก็สามารถใช้ My SMI l ได้นะครับันนในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ ตัวฐานข้อมูลผมจะใช้รมมีนะครับอีกบทความหนึ่งมี cos and future นี้ก็จะต่างกันหน่อยหนึ่งโอเคเราสร้างใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าที่เราต้องการก็คือลูม ก็คือฐานข้อมูลชื่อห้องประชุมนะสี่ดีโรมโอเคสองขอั้น่งมีอะไรบ้างก็มีเ d i ีกับ Name เนะ insert เข uh, ้าไปเอาข้อ huh. ม oh. uh ูลจากอที huh. so yeah, ่มาใส่อเล่สองสามสี่ห้าตรงนี้เป็นเลขที่ออโตอยู่แล้วนะครับที่แล้วคือเอาชื่อห้องประชุมมาใส่ห้องประชุมหนึ่งห้องประชุมสองเรินไปเรื่อยๆนะครับห้องประชุมสามห้องประชุมสี่ ในตัวอย่างนี้มีห้องประชุมด้วยกันห้าห้องห้องประชุมห้าในทีบี o ูมก็ได้ข้อมูลมาทั้งหมดห้ารีคอร์นะครับที่ <L> <I> เราก็จะเขียนโค้ดในการดึงข้อมูลออกมาน,นะครับ <Object. S 2> เราดึงทุกอย่างซึ่งจริงๆก็มีแค่ ID กับ name หลัจาก DB Room ที่เราสร้างตะกี้นะครับไม่ได้จอยดึงมทั้งหมด เสร็จแล้วก็เดตส์อ็อบเจกต์ออบเจกที่ได้ก็มีแค่ ID กับเ i เ l e แต่ข้อมูลที่ได้นะครับเราต้องเก็บให้เหมือนกับต,ตัวอย่างนี้นะครับก็คือ o o m เท่ากับจะมีอะไรอยู่2องรายการนะครับอะไอเด ัก Object ID แล้วก็ Name แบบนี้นะครับ,บเราวนรูปเน็นเรื่อยๆมีกี่ละครเราเก็บไปตามนั้นนะครับลองดูข้อมูล ไม่มีไตเติ้ลออกใช้คำว่าเนมนะครับก็จะได้มาแล้วนะครับ5รา,ายการนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องวนลูปจากฐานข้อมูลมาเหมือนกันเราก็จะใช้ฐานข้อมูลชื่อว่า T B Booking ก็สร้างตารางใหม่มีฟิลทั้งหมด3ฟิลนะครับ เก็บเป็นวาชาเก็บเป็นวาชาทั้งหมดหเรียบร้อยก็อินเซิร์ตเข้าไปนะครับ ดูจากนี้นก็คือเหมือนเป็นข้อมูลดิบเปล่าๆเลยนะครับไม่ได้ระบุวันที่จริงๆแล้วก็ต้องมีฟิวันที่นะครับเพื่อระบุว่าเป็นรายการของวันไหนเพราะว่ามันต้องมีทุกทกวันนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ตรงนี้ก็จะข้ามในส่วนของวันที่ไปก่อนก็ใส่แค่สามฟิวให้เห็นกันก่อนนะครับสมมติว่าเป็นของวันปัจจุบันเลยนะเขไม่ได้ใส่ เือนไขเววันที่เท่ากับวันที่ปัจจุบันตรงนี้ก็พอข้ามไปก่อนโอเคส่งรายการก่อนนะวันนี้ได้ส่งรายการแล้วนะครับอรทีวีบุกซิงจริงก็ต้องมีแวร์ลุกซิงเดทวันที่จองเท่ากับวันที่อะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงน,นี้ถือว่าเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าเป็นของวันนี้นะครับเคพอซ้อรี่เสร็จออกมาปุ๊บนะครับก็ออกมาเก็บไ้ในตัวแปรบุ๊กิ้งตรงน,นี้ก็จะเรียงอ่า ID ห้องประชุมนะครับ ID ห้องประชมุมเราต้องเพิ่มฟิวฟิวหนึ่งฟิวก่อนหน้าสตาร์ททางอ่าหลังก่อนหน้าดีกว่า มีนคิวพนสตาร์ทคันชื่อว่าล o มไอดีจากข้อมูลตัวอย่างนะก็มี r o o ไอดีคือไม่เกินห้านะครับในต็แหน่งกับสามรายการแรกก็รู้สึกว่าแก้ไขไม่ได้ต้องเพิ่มอีก id หนึ่งนะครับ เป็น id ของตารางที่เป็น Primary Key นะครับตรงนี้ต้องเป็น Primary Key เราถึงจะแก้ไขาข้อมูลได้นะครับ okay. Working Room นะครับห้องประชุมที่หนึ่งอันนี้ห้องประชุมที่สามพอเรา Query นะครับก็จะได้อ้านอิงได้นะครับว่า Object Room ID ว่าเป็นของ ห้องประชุมไหนนะครับต่อมาก็เก็บออบเจกต์สตาร์ททางของเราชื่อฟิวตรงกันอยู่แล้วนะสตาร์ทสตาร์ททางเอนทางจากฟิวไหนนะครับฟิวเราก็ชื่อเอ็นทางตรงกันเลยนะครับ ก็คือไอคอนเซฟนะครับิ้งอาิงถ้าคิวบีถูกต้องข้อมูลก็จะปรากฏออกมาสองรายการนะครับเห็นไหมครับการนำไปใช้กับฐานข้อมูลก็ไม่ยากเลยนะครับ อนนี้ก็คือแสดงทั้งหมดสองไอคอร์ดนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะกว่านี้แล้วก็ในวิดีวิดีโอต่อไปนะก็จะเพิ่มมันที่ว่าเราเราต้องจองมันจะต้องมีการทำหลายการหลายวันอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้แค่ทำให้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับว่าถ้าใช้กับฐานข้อมูลมันต้องทำยังไงบ้างน,นะครับสําสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ